กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ และนี่ก็เป็น Monster Hunter Rise Sunbreak นั่นเอง ช่วงนี้นะครับมีคำถามเข้ามาหลังไมค์กับผมเยอะมากเลยครับว่า Monster Hunter Rise Sunbreak ที่เป็น dlc เนี่ย เราควรจะซื้อแบบไหนดี เราควรจะซื้อตลับใหม่เลยดีไหม หรือจะซื้อแบบดิจิตอลคลิปนี้มีคำตอบครับ คุณควรซื้อแบบไหนถึงจะคุ้มค่ากับตัวเองมากที่สุดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวก่อนเราจะไปซื้อนะครับ เดี๋ยวมาแนะนำสำหรับคนที่เขามาใหม่นะครับ ไม่เคยรู้จักเกมนี้มาก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเกม Monster Hunter Rise นะครับผม และล่าสุดก็จะเป็น dlc ภาค Sunbreak นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นภาคเสริมเข้ามาครับ จะเป็นภาค Sunbreak ครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย โอเคครับ แยกเป็น สอง ภาคแล้วนะ อันนี้เข้าใจนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ แล้ว Monster Hunter Rise Sunbreak เนี่ย มันมีออกมาทั้ง Physical และ Digital นั่นเองนะครับผม เป็นแบบตลับแล้วก็เป็นแบบโหลดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เลือกตามสะดวกนะครับว่าใครชอบแบบไหน แต่มันจะมีเรื่องราคาครับที่ทำมาให้เราเปรียบเทียบนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะแยกเป็น สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกนะครับสำหรับคนที่มีภาคแรกหรือภาค Rise อยู่แล้ว กับคนที่ยังไม่มีภาค Rise นะครับผมเป็น สอง กลุ่มหลักๆ นั่นเองครับ จะได้ตัดสินใจกันง่ายนะอ่ะสำหรับคนที่มีภาค Rise อย่างผม ซึ่งมีมาก่อนแล้วก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับผมผมกดเป็น Deluxe ด้วยแหละ โอ้โห หมดโตไปเยอะเลยสำหรับใครที่มีแผ่นภาคแรกอยู่แล้วนะครับ หรือโหลดดิจิตอลภาคแรกแล้วผมจะแนะนำนะครับ ให้ซื้อเป็นโหลดแบบ dlc จะดีกว่านะครับ กลับไปซื้อแผ่นใหม่นั่นเอง ก็คืออ่าเรามาดูราคากันนะครับ อันนี้ผมซื้อไปแล้วนะครับ เรียบร้อยในส่วนของราคาจะอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นั่นเอง หรือราคาจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า บาทนั่นเองครับ ก็ขึ้นขึ้นลงลง อันนี้ผมคูณ สามสิบสาม ไปนะ ผมแนะนำนะครับ ให้ไปซื้อพวกบัตรดิจิตอลนะครับผม แล้วเอามาเติมมันจะถูกยิ่งขึ้นครับ เพราะตอนนี้บัตรที่เป็นแบบเติมจะถูกกว่า หาซื้อได้ที่ไหน ตามแพลตฟอร์มออนไลน์ครับผมมีขายกันเยอะแยะเลยนะ เออ ก็ลองไปลอง search ดูกันได้ แล้วก็ลองคำนวณค่าเงินดูนะครับ ว่าเราใช้โค้ดใช้อะไรลดได้ไหม ก็จะเหลือประมาณ พันสามร้อย หรือ พัน พันสองร้อย ด้วยซ้ำนะ ผมซื้อมาประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่าถือว่าคุ้มเอามากๆเลยใช้โค้ดไปเยอะ ก็อันนี้แนะนำสำหรับคนที่มีภาค Rise อยู่แล้วนะครับ ผมไม่แนะนำให้ซื้อตลับใหม่นะ มันดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ แต่ใครอยากเก็บอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ต่อมานะครับ มากันที่กลุ่มที่สองครับ คือกลุ่มคนที่ยังไม่มีภาค Rise นั่นเองหรือภาคแรกนะครับผมก่อนที่จะมาซื้อ dlc ผมแนะนำนะครับให้มาซื้อแบบแผ่นแบบตลับจะดีกว่าครับผม เพราะว่าราคามันถูกกว่าเมื่อรวมกันแล้วอ่ะอันนี้เป็นราคาหน้าเว็บนะครับที่ลดล่าสุดก็คือ สามสิบจุดห้าเก้า คูณ สามสิบสาม เข้าไปก็จะอยู่ หนึ่งพัน กับ เก้า บาทอ่าอันนี้เฉพาะภาค Rise นะครับ แล้วก็ไปบวกกับภาค Sunrise ที่เปิดให้ดูเมื่อกี้อีก หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า รวมกันไปแล้วก็จะเป็น สองพันสามร้อยยี่สิบแปด บาทนั่นเองครับผม ซึ่งแพงมาก พอมันแพงมากครับ แบบตลับเขาก็จะออกมาสำหรับคนที่ไม่เคยมีภาคแรกนั่นเองครับ ก็คือจะอยู่ที่ สองพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น ยังไม่รวมใช้โค้ดใช้อะไรครับ ก็น่าจะได้ลดไปอีก น่าจะต่ำกว่า สองพัน ด้วยสำหรับคนไม่มีแผ่นภาคแรกนะครับ มาซื้อ physical ก็จะคุ้มครับ แต่ใครจะโหลดดิจิตอลหรือชอบแบบไหน อันนี้ก็แล้วแต่เลือกนะครับ อันนี้เป็นทางเลือกที่ผมแนะนำดูนะครับ เพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะมากจริงๆ ว่าซื้อแบบไหนดี สรุปสั้นๆ สองอย่างก็คือ คนที่มีภาคแรกอยู่แล้วให้ไปกดดิจิตอลเอาถูกกว่าครับ กับคนที่ยังไม่มีแผ่นเลย ไม่มีภาคแรกให้มาซื้อแผ่นภาค Sunbreak จะดีกว่านะครับ อย่าลืมนะครับว่าตลับถึงแม้ว่าจะเป็นตลับแต่ภาค Sunbreak เป็นโหลดแบบ digital code มาให้นะครับ เราไม่สามารถเก็บภาค Sunbreak ไว้ไปขายต่อได้นั่นเองนะครับ ยังไงก็ต้องเป็นการโหลดนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเพื่อนๆตัดสินใจซื้อเกม Monster Hunter Rise Sunbreak ได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดๆไปนั่นเองสำหรับวันนี้ผมเควิน VodUnPack ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ